ลองดูครับ ในร่มนี่แหละ โอ้น แล้วปลามันอยู่ในร่ม สภาพหมายก็เป็นคลองนะครับ คลองน้ำขึ้นช่วงนี้ฝนตกเมื่อวาน ก็เดาถูกนะครับ ว่าปลามันหลบลมอยู่มันเป็นเวิ้งด้วยครับเวิ้ง ที่เขาสูบน้ำครับ ไม่ควรพลาดครับหมายแบบเนี้ย ช่อนก็ ไซส์ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ กัดเป็นเนี่ยครับกบยางS1นะครับปลายนนัทโครชา นี่ครับช่อนไซส์นี้แต่มันอ้วนนะครับแต่ผมก็ จะปล่อยไป โยนเลยแล้วกันครับ โอเค ก็นะครับหมาย มีเวิ้ง ตรง ในร่มด้วยครับตอนนี้กำลังแดด เดาหมายถูกครับ หมายเดียวเรียบร้อย ฝากกูด้วยครับ กบยาง S1 by นนัทโครชาครับ ซื้อโลด